เรียกว่าเป็นการให้กำลังใจชั้นเยี่ยมครับคุณกุ้ยช่ายครับ
ก็ลองดูครับ คิดดูว่าเราเนี่ยตอนอายุสัก 16-17 นะจะไปต่อยกับคนอายุแก่กว่าเรา10 ปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ครับ
แล้ววงการมวยเนี่ยน้ำหนักเท่ากันครับ
เอาฟอร์มเอารูปร่างเอาน้ำหนักครับมาเป็นเกณฑ์วัดครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางด้านกัปตันทีมก็ ศักดิ์ศรีบารมีมวยเนี่ยถึงแวววาวแน่นอนครับเนื่องจากไฟล่าสุดก็ไปโชว์ฟอร์มเหนือชั้นครับชนะน็อกโกไลแอดก่อลงธนเกียรติมา ครับ ที่อตกครับ
ก็ถือว่าเป็นเพชรอีกหนึ่งดวงครับ
เรียกว่ากำลังส่องประกายครับในศึกเพชรยินดีครับ กัปตันทีม
ก็ภายใต้การเจรไนนะครับของทีมงานเพชรยินดีนะครับโดยเฉพาะในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนี่ก็พีจีครับซุปเปอร์จีคุณเจรชัยวชิระรัชนวงศ์นะครับ
ใช่ครับ
ก็ลองดูนะครับว่าจะไปถึงระดับมวยเงินล้านหรือเปล่า ยุคนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงเงินแสนแล้วนะครับต้องไปเงินล้านแล้วครับ ดูแวววาวนี่ก็เก๋าเกมสุดๆนะ ถือว่าเป็นด่านอันตรายด่านสำคัญของมุมน้ำเงินคนนี้เหมือนกัน
ซ้ายเจอซ้ายครับ ขวาเจอซ้ายว่าชกยากครับซ้ายเจอซ้ายนี่ยากยิ่งกว่าหลายเท่าครับ เพราะว่าธรรมชาติมวยซ้ายเนี่ยแข้งซ้ายจะมาเร็วแล้วก็ยกบังไม่ค่อยจะทันครับ ซ้ายเจอซ้ายนี่ตามศาสตร์ตามศิลป์มวยไทยบอกว่าต้องชิงออกก่อนครับถ้าไปรอโต้นี่โอกาสวืดโอกาสที่จะเตะได้วืดว่านี่มีเป็นไปได้สูงครับ
ที่สำคัญเนี่ยมวยซ้ายก็ส่วนใหญ่จะเจอกับมวยขวาแหละครับ
ครับผม
นานๆเนี่ยจะเจอซ้ายด้วยกันเองเนี่ยก็อาจจะมีหลงเหลี่ยมได้เหมือนกัน
ใช่ครับหลงทันง่ายๆครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับมวยซ้ายเจอซ้าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปได้นี่ไม่มีใครอยากเจอมวยซ้ายครับ
นี่ครับดูกัปตันทีมก็มาด้วยความมั่นใจเลยนะ
ครับผม
ส่วนแวววาวเนี่ยประสบการณ์สูงอยู่แล้วมาแบบไม่เครียดครับต่อยตามเกม
วันนี้แวววาวนี่ใช้สีเสื้อวอกินปทุมครับ ตระกูลชื่อดังตระกูลดังจากแถบโพธารามบางแพราชบุรีครับตระกูลนี้ เดินหน้าลุยต่อครับไม่เกรงศักดิ์ศรีนักชกรุ่นพี่ครับ กัปตันทีม พยายามเปิดเกมเดินชนครับ
ครับ กัปตันทีมขยับเข้าหาบ้างครับ ซ้ายเจอซ้ายนะครับอย่างที่เรียนไป ขยับไล่ต้อนครับ ดูยังไม่มีจังหวะออกแหมหลุดแล้วนี่มาเลยครับแข้งซ้าย แหมแต่แวววาวนี่ก็คืนทันควันเลยนะ
คู่นี้พลาดเผลอนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับ เป็นมวยที่ ชื่นชอบในการชกตั้งรับแล้วก็ตอบโต้ครับ ถ้ากับว่าใครหลุดนิดเดียวนี่แหมอาจจะโดน สวนคืนเป็นชุดเลยนะครับ ทรงเหมือนกันเลยนะครับ เป็นมวยถนัดซ้ายครับซ้ายธรรมชาติ แต่ว่ากางเกงสีแดงนี่ อายุมากกว่า10 ปีเลยนะครับ27นะครับน้ำเงินนี่17หมดยกที่1ครับพักแป๊บเดียว
มองว่าเป็นมวยฝีมือแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูช่วงยก3ยก4นี่ไม่เอาฮะ ติดตามกันไปเผื่อมีเหตุการณ์สำคัญครับจะได้ไม่พลาด
ครับผม ก่อนที่จะถึงยกที่2นี้มีข่าวฝากครับจากคุณเปิ้ลนครครับ วันที่ 17 มีนาคมนี้ครับที่เกาะลันตาครับโดยนายนพรัตน์ศรีพรหมครับนายอำเภอเกาะลันตาร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ จัดศึกสยามไฟท์รวมพลคนรักเกาะลันตาครับ คู่มวยก็แสนสนเดชชยามังกรเหล็กโฟวินเพชรชลธารประตักนินแล้วก็โรโบคอปกับเพชรโทครับคุณออสครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็เสาร์หน้านี่ก็น่าดูมากๆเลยนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราครับ เพชรศิลาวออุรชากลับมาแล้วครับต่อ2ปอนด์ให้กับแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเจอกับพลอยอภิชาติสจโต้งมาจีนครับ109เท่ากันรุ่งเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลครับเจอกับเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดง119ตาตาโยนบ้านแท่นครับเจอโยธินดับลันสารคามนะครับ119แล้วก็เปิดหัวด้วยก้องโนนทองสอสมานพลครับเจอกับคนหลังขาวสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ115 5คู่เสาร์หน้านะครับ18 มีนาครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับทางหน้าจอช่อง JKN ครับ 17:30 น.ถึง 20 น.ตรงกับ5คู่มวยในสายงานของเพชรยินดีครับ
เป็นศึกที่พี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับเปิดตัวแค่ไม่นานครับตอนนี้นึกว่าทุกหลังคาเรือนนี่แม่พูดถึงกันไม่ขาดปากครับ เดือดสมชื่อครับมวยเด็ดสังเวียนเดือด
พี่น้อยเนี่ยไปไหนใครก็ทักนะครับ
<laughs>
โดยเฉพาะแม่ค้าครับ
กลายเป็นคนดังไปโดยไม่รู้ตัวครับ
แม่ค้าทักว่าอะไรคุณกุ้ย
กินข้าวหรือยัง
เกือบแล้วเกือบจะไปต่อไม่ได้นะ
แม่ค้าทักมาว่า ส้มตำไหมคะ
ไปไหนรูปรออย่างเงี้ย
อ้าวนี่แหละครับแม่ ไปทำความรู้จักทักทายกันนานไปหน่อยครับการสับมือครับจากนี้ไป จะเต้นแบบนี้ไม่ได้ครับมันเสียสโลแกน
ครับแม่ก็พยายามที่จะออกอาวุธโอ้ย หลุดแล้วมาเลยนะครับแข้งซ้ายของกัปตันทีม
อย่างที่คาดการณ์นะครับว่าคู่นี้ใครหลุดใครหลวมนี่เรียบร้อยเลยครับไม่แน่ครับอาจจะตัดสินกันที่ภาษามวยบอกว่าตัดสินกันที่ตีนสุดท้ายครับ
ใช่ครับ ซ้ายเจอซ้ายพลาดแล้วพลาดเลยครับเอาคืนยากเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นแล้ว ทุกอย่างต้องบรรจงเป็นพิเศษครับ
เนี่ยต้องต่อยแบบละเอียดนะครับทั้งการวางแผนทั้งการแก้สถานการณ์ด้วยเอาแม่ คือตอนนี้เนี่ยทำนิดนิดหน่อยๆเนี่ยก็กลายเป็นคะแนนหมดนะครับเพราะว่าด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยคุมเกมคุมเชิงซะมากกว่า โอ้ยมีหมัดมาด้วยครับหมัดซ้าย
เอาละครับแวววาวทิ้งซ้ายส่วนกัปตันทีมนี่ตัดสินใจวัดด้วยหมัดขวาครับเดี๋ยวก็ดูว่าใครถึงก่อนครับ เล่นงานด้วยหมัดหน้าของกัปตันทีม คุณพ่อก็ซ้ายครับพอถ่ายทอดมาถึงลูกก็กลายเป็นมวยซ้ายโดยปริยายครับ เกมมากกว่านี้ครับแฟนมวยตั้งหน้าตั้งตารอชมผลงานอยู่นะฮะ
เอาละครับแหมเริ่มที่จะเร่งจังหวะกันมากขึ้นแล้วนะครับเอาครับแข้งซ้ายไปก่อนแวววาว ขยับเข้ามากับกัปตันทีม ก็ยังคงคุมเกมคุมเชิงอยู่ครับอย่างละเอียดอยู่โอ้ยต่อยหมัดบวกกันครับ โอ้โหหมัดซ้ายครับของทางด้าน กัปตันทีมครับ
โอ้เสียวไส้เลยครับ
ถึงก่อน
จังหวะแรกนี่เสียวไส้เลยครับเพราะว่าความเร็วเนี่ย มันมองกันเกือบไม่ทันนะครับแล้วก็เชื่อว่าบนเวทีนี้อาจจะมองอาวุธคู่ต่อสู้ไม่ทันเหมือนกันครับ
นี่ครับมาไวมากครับมาไวจนแวววาวมองไม่ทันครับ เริ่มจะมาครับตำนานกัปตันทีมซ้ายทั้งแถบครับ คุณพ่อในติวแค่มาบอกว่ายกนี้ต้องเร่งเกมครับ
โอ้นี่ครับความเร็วของกัปตันทีมเริ่มที่จะออกฤทธิ์แผงฤทธิ์แล้วนะครับ มีเตะตัดล่างไปก่อนนี่โอ้โหพลิกมานิดเดียวครับกลายเป็นจังหวะได้เปรียบไปเลย
ใกล้เคียงมากนะครับ หมัดซ้ายครับแหมเอาหลุด <laughs> จังหวะหลุดแล้วต้องดึงกลับให้ไวเลยนะครับ เพราะว่าทั้งคู่นี่เชื่อว่ารอที่จะบวกอยู่แล้วครับ ในอาจจะโอ้โหยัด ในแหมตีได้ไหมถ้าแต่งตัวนานถ้าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวแยกเลยครับ
ครับอยากแล้วก็สับมือมาว่ากันต่อครับ กัปตันทีมเตะซ้าย แวววาวหันแข้งซ้ายคืนครับ ไม่ยอมเสียเปรียบครับ โดนแล้วต้องเอาคืนครับซ้ายเจอซ้ายไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นรองเดี๋ยวจะเสียโอกาสเดี๋ยวเสียเปรียบครับ
เอาครับแหมแวววาวก็เป็นฝ่ายให้ทางด้านกัปตันทีมก็เป็นฝ่ายไล่บ้างครับเอาหมัดฮุกขวา โอ้เฉียวจุดสำคัญครับไม่ได้ตั้งใจนะครับจังหวะนี้
พลาดเผลอใจลอยคอยแฟนไม่ได้ครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับซ้ายแหมมีหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งอีกทีครับซ้ายคืนไปแต่ว่าโดนไปปลายเท้าครับ
นี่แหละครับ แม่ไม้พันลำเดินดงครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายตามสูตรครับกัปตันทีม แวววาวเตะซ้ายขึ้นมาอ้าวแล้วได้แล้วโดดแล้วหวดขึ้นครับกัปตันทีมใช้วิชาเลาะเล็มครับโดนหนึ่งคืนไปสองคืนไปสามครับใช้ความแข็งเข้าช่วยสำหรับทางด้านกัปตันทีม
นี่นะครับแหมจังหวะความเร็วครับของกัปตันทีม เป็นฝ่ายไล่ก็ดูไม่เสียเปรียบนะครับแต่ว่าแววจังหวะนี้จับได้แม่คืนไม่ได้ครับ โอ้ดึงกลับได้อย่างรวดเร็ว
ซ้ายครับ กัปตันทีมวางแข้งซ้ายแวววาก็ยังเรียกว่ายังคุมเกมครับยังไม่เร่งเกมเอาซ้ายมาถีบซ้ายโอ้คืนมาหวดตูมเดียวครับแวววาวลูกนี้หนักแรงเหลือเกินครับ
ในช่วงท้ายปลายยกเอาหมัดแข้งซ้ายคืนไปครับ ไม่มีให้กินฟรีเลยนะครับอีก5วิครับเขี่ยล่างไปครับกัปตันทีม แวววาวนักชกที่ทำให้แพรวพราวหยุดไปหลายเดือนคนนี้เลยครับพักแป๊บเดียวครับ
ยกนี้ทางด้าน แวววาวต้องชิงเดินครับถอยหลังไม่ได้แล้วครับทีมงานสั่งเดินอ้าวจับไหนมาเสียบซ้ายเสียบขวาอ้าวเด้งเข่าซ้ายก่อนจากครับแวววาว กัปตันทีมก็ไม่ยอมครับพี่มาผมก็คืนครับแหมคุณทีผมดีครับ
พี่นี่ชวนน้องทะเลาะแล้วนะครับเพราะว่าชิงเหลี่ยมกันวงนอกดูว่าแม่น้องเร็วกว่านิดนึงไงครับเร็วกว่าจังหวะหนึ่งครับ
โอ้ดูครับแม่พี่ก็พยายามเข้ามาครับแต่ว่าหมัดของกัปตันทีมครับเริ่มที่จะแผงฤทธิ์แล้วครับ แม่เดินเข้ามาแล้วนี่สู้ทุกจังหวะครับ โอ้วงในตอนนี้นี่แวววาวน่าจะปรับเกมมาเป็นมวยเข่าแล้ว โอ
ก็เรียกว่าปรับตามสถานการณ์ครับซ้ายมาโอ้ยสาดได้มาสองแข้งครับกัปตันทีม
้
แวววาวขยับโยกเดินหน้าลุยต่อครับจากตั้งรับตอนนี้เป็นฝ่ายเดินครับเดินเต็มสุดครับแวววาวสายหน้ามา เตะซ้ายแล้วเดินติดตามผลงานครับแวววาว
ต้องมาดูครับเจอรุ่นพี่นี่ชวนทะเลาะแบบนี้จะสู้ในแผนไหนอ้าวล็อกโอ้ยล็อกมาล็อกน่ากลัวเลยนะครับแวววาวเอาเหลี่ยมนี้หักล้มลงไปแต่ว่าล้มด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้ต่างคนต่างไม่อยากเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ
เอาละครับแวววาว
เอา
ขยับซ้ายมาครับกัปตันทีมเตะซ้ายแล้วพับเอาไว้ครับโอ้ลูกนี้แก้ไม่ได้ครับแวววาวไปรับแบบนี้เสียหายแน่นอนครับ
โอ้ดูครับเตะแล้วคาไว้แล้วก็ ถือว่าป้องกันตัวได้ดีด้วยครับเอาครับวงใน เป็นเกมของทางด้านกัปตันทีมบ้างครับหลังจากที่แวววาวเนี่ยบุกบูตะลุยมาตั้งแต่ช่วงต้นของการแข่งขัน
น้องเดินหาพี่เลยนะครับว่าอ้าวซ้ายไปครับรุ่นพี่โยนเข่ามาครับแวววาวอ้าวยัดไปครับกัปตันทีมแวววาวตีมากัปตันทีมก็ตีครับมากดมาตีอ้าวบิดไปบิดมา รวบตีได้ไหมไม่ยังไม่ต่อเนื่องกรรมการพงพัฒน์เลยแยกก่อนครับ
นี่ครับแยกมาให้เห็นความชัดเจนครับ กรรมการสับมือกัปตันทีมชิงเดินครับแวววาวโอ้ยสายลูกนี้เตะละพับเรียกว่าเป็นแผนที่ ไทยแลนด์นี่ฝึกมาลูกนี้มาเฉพาะครับเตะละพับเอาไว้ครับแวววาวคืนไม่ได้ครับ
โอ้เอาละครับแม่ตอนนี้นี่ถือว่าโยนความกดดันให้กับแวววาวไปแล้วนะครับเอา ศอกมาไม่ได้อีกครับแวววาวต้องเดินหายใจลดต้นคอมากกว่านี้ครับมวยหมัดด้วย วงในกัปตันทีมตีได้เอาแวววาวตีคืนเสียบเข่าไปครับโอ้โห
น่ะรุ่นพี่ก็ไม่ยอมครับพยายามจะตอบโต้หนักๆทุกเม็ดเลยครับกัปตันทีมตั้งป้อมอ้าวซ้ายไปครับเนี่ยแม่โหนเอามา เจอเขี่ยล่างล้มลงไปบ้างครับ
นี่นะครับสุดท้ายเอาจนได้ครับแวววาวเตะกวาดลมกิ้งไปโอ้โหลูกนี้ตักเสียบขวาครับแวววาวเอาแล้วโอ้ยสองครั้งซ้อนครับที่ทางด้านกัปตันทีมล้มลงไปเอาแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะคับขันครับทางด้านกัปตันทีม
โอ้เป็นช่วงเวลาสำคัญด้วยนะครับแล้วก็กัปตันทีมครับโอ้ถือว่า
50 ครับ
เอาครับแม่อยู่ที่ทั้งคู่แล้วครับยกนี้เหมือนเริ่มต้น reset ใหม่เลยนะครับใครทำได้ดีกว่าก็จะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปอย่างแน่นอนครับ แวววาวก็ไม่เข้ากัปตันทีมก็ไม่อยากจะพลาดแล้วครับ
กลายเป็นว่าทีมงานแวววาวรวมทั้งตัวนักมวยนี้ก็พอใจในช่วงปลายยกที่แล้วครับ ยกนี้ไม่เดินซะแล้วก็แวววาว กัปตันทีมก็มองว่าตัวเองก็ได้ต้นๆก็สะสมมาเรื่อยๆครับ โอ้เห็นแบบนี้นี่หนักใจแทนกรรมการครับคุณออสครับ
บีบหัวใจอะครับ
โอ้
บีบหัวใจครับ แต่ว่าอยากออกอยากทำต้องทำเลยนะครับเพราะว่าเวลายังเหลืออีก2นาทีครับ
ถูกต้องครับคิดได้ต้องทำได้ครับอาวุธกับความคิดต้องมาพร้อมกันครับ จะมัวแต่ไปวัดใจกรรมการถือว่าก็ไม่สมควรนะครับ
โอ้
เวลายังมีเรี่ยวแรงก็ยังมีเหลือก็ต้องออกอาวุธต่อไปครับออกให้ชาวบ้านเห็นชัดๆว่าใครสมควรจะเป็นผู้ชนะ
นี่แหละครับแหมมวยคู่เอกของเราครับอาจจะต้องตัดสินกันที่แข้งสุดท้ายนะครับว่าใครจะ ทำได้ครับเอาแต่ตอนนี้ครับกัปตันทีมอยากที่จะเป็นผู้ชนะครับเอาแล้วครับเตะเข้าไปครับทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้เดินบู๊เลยครับตอนนี้
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมาครับ อยากเร่งต้องเร่งเลยนะครับอยากทำต้องทำเลยครับ
นี่นะครับต้องเล่นเกมครับ <laughs> ยกที่สุดท้ายยกที่5ครับ ทีมงานไทยแลนด์ก็บอกว่ายกที่แล้วก็ได้ยกนี้ก็ได้ก็พอจะผลงานครับ กลายเป็นว่ายกความกดดันให้กรรมการเต็มๆครับมวยแบบนี้
นี่นะครับโอ้โหต่างคนต่างอยู่คนละมุมแล้วครับ ต่างคนต่างก็พอใจครับก็ลองวิเคราะห์ตามสายตาของแฟนมวยดูก็แล้วกันครับว่าคุณคิดว่าใครเป็นผู้ชนะครับ
เอาละครับสายมาครับกัปตันทีมโอ้ยไปโดนเคลียร์เสียหลักอีกครั้งครับ ครับเดินได้ครับทางด้านกัปตันทีมโอ้ยต่อย1-2จับในคีบในเอามารัดล่างจากแวววาวครับรัดล่างเอาไว้ครับ
นับถอยหลังนะครับอีก40วิโดยประมาณครับ ทั้งคู่ก็ มีความมั่นใจครับ วันนี้นี่โอ้โหสนุกมากๆเลยครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเรานะครับแบบนี้ต้องลุ้นกรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วนะครับ กรรมการปรวัตรแขกสินธรกรรมการอรัญนุชกลางกรรมการธงชัยทองเสวกครับ แวววาวกัปตันทีมครับมา อายุห่างกัน10ปีครับ
ไม่น่าเชื่ออายุ10ปีนี่ชิงดำแล้วว่าวัดไม่ออกว่าใครดีกว่าใครครับ
นี่แหละครับคือคุณภาพในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับ อายุไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่น้ำหนักครับอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ฟอร์มมวยครับ ถ้าดูว่าเหมาะสมก็เจอกันได้ครับ นับถอยหลังครับ
โอ้นี่นะครับ
เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการเลยครับ
โอ้โหเอาละครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในไฟต์นี้ฮะ ถือว่าคู่ขี้สูสีกันมาตั้งแต่ช่วงยกแรกเลยฮะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็มั่นใจครับทั้งแวววาวแล้วก็ทั้งกัปตันทีม กรรมการครับก็ค่อยๆเดินไปเก็บใบคะแนนครับหลายคนบอกว่าทำไมเดินช้าจังครับแต่จริงๆเดินปกตินะ ชูมือให้กับโอ
โอ้้ยเป็นแวววาวครับพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้อย่างเหลือเชื่อครับ
นี่ครับ โอ้ต้องบอกว่ายก4เนี่ยคือ โดนเยอะนะครับ